กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเรื่องจุติราชันทำลายล้างนะครับสำหรับใครที่อยากอ่านก่อนใครนะครับ สามารถไปติดตามได้ที่เพจแครอทแปลมังงะนะครับ คุณหนูมั่วนะเป็นคนฉลาด แต่ทำไมต้องพูดแบบนี้ผมโกรธด้วยล่ะ คุณนะไม่กลัวตายเลยหรือไง ผมจะให้โอกาสคุณอีกครั้งคิดให้ดีก่อนพูดซะ ฮึ่มฮึ่มเรื่องนั้นน่ะนะไม่จำเป็นหรอกนะ องค์กรห้านมั่วน่ะไม่เคยถูกใครจูงจมูก และไม่ยอมให้ใครมาหยามเกียรติของเรา แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตก็ตามที มันคือความผิดพลาดของฉันเองที่ประมาทพวกนายเกินไป จะฆ่าก็ฆ่าเชิญเลย บอกไว้ก่อนว่าแผนที่จะใช้ฉันเพื่อขู่องค์กรห้านมั่วน่ะมันโง่เง่ามากเลยละ งั้นเหรอ ในเมื่อคุณไม่ยอมรับโอกาสนี้ งั้นผมก็ไม่ต้องพูดมากแล้ว ไปตายซะ ฉันจะเอาหัวของเธอไปขึ้นเงินรางวัล นี่มันโล่พลังงาน เกิดอะไรขึ้นกันน่ะ โล่นี้เนี่ยนะ ถือว่าฉันตอบแทนบุญคุณของเธอในตลาดมืดก็แล้วกันนะ นะ นายคือ หลังจากนี้น่ะ ฉันคงต้องคิดค่าบริการแล้วแหละนะ ถ้าฉันช่วยชีวิตเธอ เธอจ่ายฉันมาแค่10 ล้านก็พอแล้วแหละนะ นายนี่เองเยี่ยโห นายมาทำอะไรที่นี่กัน แม่งเอ้ย เด็กบ้าเลเวล4ที่ไหนมาขัดจังหวะฉันล่ะวะ ไปตายซะ อะไรกัน เลเวล4มีพลังป้องกันที่สูงขนาดนี้ได้ยังไงกัน ฉันอุตส่าห์โจมตีเข้าไปเต็มแรง แต่เลือดกลับลดไปแค่ 20% เท่านั้นเองเนี่ยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณได้ตกใจนะคนเป็นฉันมากกว่ามั้ง ตอนที่ฉันสู้กับเลเวล40ยังสู้ได้ตั้งนาน อันตรายชะมัดเลย ประมาทแม้แต่นิดเดียว ฉันก็ตายได้เลยนะเนี่ย เยี่ยโห ถึงนายน่ะจะเก่ง แต่นายก็ควรดูสถานการณ์บ้างนะ เรื่องนี้นะไม่เกี่ยวอะไรกับนายเลย เดี๋ยวก็ตายหรอกรีบหนีไป ตัวเองนะก็จะตายแล้วยังมีเวลาห่วงคนอื่นอีกงั้นเหรอ มีโล่พลังแล้วอย่างไงอดทนได้อีกไม่นานนักหรอกนะ ใครนะบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับฉันล่ะคุณหนู ถ้าเธอตายขึ้นมา แล้วฉันจะไปเก็บเงินที่ใครกันล่ะ เพราะงั้นฉันจะไม่ยอมให้เธอตายหรอก นะ นาย ไอหมอนี่มันเห็นแก่เงินชะมัดเลย ไม่แปลกใจหรอก ไม่งั้นเขาคงไม่กล้าบุกเข้ามาในตลาดมืดหรอกนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมปริมาณโล่ถึงกลายเป็น 100% เป็นไปได้ยังไงกัน ไอ้เจ้าเด็กเวร แกไปเอาไอเทมแบบนี้มาจากไหนกัน ฉลาดเหมือนกันนี่นะ สมกับเป็นหัวหน้าของกลุ่มทหารรับจ้าง สมองใช้งานได้ดีกว่าไอ้ลูกน้องของนายตั้งเยอะเนี่ย สมกับเป็นมอสผู้บ้าคลั่ง ฉันใช้ skill นักวิศวกรรม ใช้โล่ทั้งหมด3อันหลอมรวมเข้าด้วยกัน เพื่อสามารถใช้พลังป้องกันเป็น3เท่า เสียงระเบิดเมื่อกี้ฝีมือแกงั้นเหรอ แกทำอะไรลงไปน่ะ นั่นมันระเบิดระดับสูงงั้นเหรอ ฮึมฉันน่ะคงประเมินแกสูงไปหน่อยแล้วนะ ตอนแรกนะฉันคิดว่านายนะเก่งกาจทำฉันเสียเวลาน่าดู แต่ว่าตอนนี้น่ะนะ ถ้าแกทำได้เพียงแค่ระเบิดระดับสูงแล้วก็ตายอยู่ที่นี่นั่นแหละ นี่มันใยแมงมุมใยแมงมุมพวกมันกำลังดูด HP ของฉัน ดึงไม่ออกเลย ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย หัวหน้าช่วยผมด้วยครับ นี่เนี่ยนะไม่ใช่ระเบิดธรรมดาธรรมดาหรอกนะ แต่มันเป็นระเบิดพัฒนาการที่ฉันดัดแปลงขึ้นมายังไงล่ะ เป็นยังไงบ้างล่ะ เหนียวไหมล่ะ การหลอมรวมใยแมงมุมและระเบิดระดับสูง กลายเป็นพัฒนาการสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของศัตรูเป็นเวลา 10 นาที และสร้างความเสียหายต่อเนื่อง ฉันน่ะนะก็ยังยืนยันคำเดิม อย่าคิดว่าของเล่นเด็กของแกน่ะจะทำอะไรฉันได้ นี่นะคือการต่อสู้ที่แท้จริง และฉันคนนี้น่ะนะ จะให้แกได้ลิ้มรสความสิ้นหวังและ ความตายยังไงล่ะ ไอเทมระดับต่ำไม่ได้ผลจริงๆด้วยสินะ ถ้าอย่างนั้นก็ต้อง ตายซะเถอะ พลังและการเคลื่อนไหวของมันเพิ่มขึ้น ขึ้นเป็นแบบนี้แล้วก็ต่อไปโลกของฉันได้พังทลายแน่ ถูกมันตี2ทีก็ตายแล้ว ไม่มีโอกาสแม้แต่ดื่มยาฟื้นฟูด้วยซ้ำ ไม่ เราจะล้นไม่ได้ เราต้องจัดการมันให้ได้ตามแผน ช้าเกินไปน่ะนะ ฉันอุตส่าห์ใช้ท่าไม้ตายแล้ว แต่นายยังไม่ได้ใช้อีกงั้นเหรอ เอาพลังที่แท้จริงออกมาซะ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ ระวังจะถูกเกาะอัศนีของฉันฆ่าตายโดยไม่รู้ตัวเลยนะ ทำลายโล่สำเร็จ HP 10%